พากันเอาสวิงเอาแยงมาส่อนเอาปลาเนาะ ซึ่งปลาบ่มีก็พากันมาส่อนพี่น้องเนาะ เกิดอีหยังขึ้นพี่น้อง บ่ย้านบ่พี่น้อง บ่พากันย้านแล้วบ่ เดี๋ยวมาตรา 117 เด้พี่น้องเนาะ หรือว่าถืกเอิ้นไปปรับทัศนคติ ไปดัดสร้าง ไปอบรมเด้พี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เด้ เป็นจั่งใดไปเบิ่งกันพี่น้อง สวัสดีครับคุณนักสืบครับ
สวัสดีค่ะ แอดมินและ FC ทุกท่านนะคะ
ครับ อยากให้มานำเสนอหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
โอเคนะครับ
โอเคค่ะ ก่อนอื่นอยากจะถาม FC ฝั่งลาวนะคะ ว่าจะเป็นยังไงถ้าเราต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวง แต่กลับต้องหลบหลุมบ่อกลางถนนแทบทุกวัน แม้แต่ในพื้นที่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ เมืองที่ควรจะเจริญและเป็นศูนย์กลางของประเทศลาว แต่เชื่อไหมคะว่ามีประชาชนจำนวนหนึ่งในเวียงจันทน์ที่ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วค่ะ ในวันที่ 18 กรกฎาคม มีคนลาวกลุ่มหนึ่งในนครหลวงเวียงจันทน์ เริ่มลงมือช้อนปลาบนถนนที่เป็นแอ่ง เป็นหลุม เป็นบ่อ ดูแล้วประชาชนกลุ่มนี้คงทนไม่ไหวแล้วจริงๆ จึงเลือกที่จะประชดด้วยการนำสวิงหรือกระชอนช้อนปลาและอวนเล็กมาตักหรือช้อนปลาจากหลุมบ่อกลางถนน ซึ่งเป็นภาพที่ทั้งชวนขบขัน ทั้งที่หลุมบ่อนั้นไม่มีปลาอยู่เลย ดูๆ แล้ว หากว่ามันเป็นการหาปลาจริงๆ แล้วใครกันล่ะที่เอาปลามาเทไว้ตรงนั้น หรือเป็นการจงใจเอาปลามาเทจริงๆ เพื่อสร้างสถานการณ์ แล้วจ้างให้คนมาช้อนเอาปลา เพื่อหลีกเลี่ยงต่ออำนาจกฎหมายของเจ้าหน้าที่ ว่านี่คือเป็นการหาปลาจริงๆ หรือไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนความจริงที่ขมขื่นอย่างยิ่งนะคะ หลายคนอาจคิดว่านี่เป็นเพียงการล้อเล่น แต่จริงๆ แล้วพวกเขาต้องการสื่อสารอะไรบางอย่างค่ะ พวกเขาต้องการจะบอกว่า สภาพถนนในเมืองหลวงของเรามันแย่ขนาดนี้แล้วนะ และดูเหมือนว่าการรอความช่วยเหลือจากรัฐอาจไม่ใช่คำตอบอีกต่อไปค่ะ มีผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียในลาวหลายคนที่แสดงความคิดเห็นในลักษณะเดียวกันว่า ขับรถเหมือนเล่นเกมหลบหลุม แต่เรื่องนี้กลับไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ค่ะ เพราะการกระทำของชาวบ้านที่ออกมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์บนถนนแบบนี้ หรือนำสวิงมาตักปลาบนถนน อาจเข้าข่าย อาจผิดกฎหมาย หรือก่อให้เกิดความวุ่นวาย หรือปั่นป่วนในสังคม ตามประมวลกฎหมายอาญาของลาวมาตรา 117 ซึ่งการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ หรือการพูดที่ไม่เข้าหูของเจ้าหน้าที่บ้านเมือง มีประเทศลาวและเกาหลีเหนือสองประเทศเท่านั้นที่สามารถผิดกฎหมายอาญา แต่อยู่ที่ว่าเจ้าหน้าที่จะเลือกปฏิบัติหรือไม่ ถ้าโชคดีเจ้าหน้าที่ก็อาจแค่เรียกไปตักเตือน หรือเรียกเป็นภาษาลาวว่า อบรมหรือดัดสร้างค่ะ ซึ่งในกฎหมายระบุไว้ชัดเจนค่ะว่า ผู้ใดก็ตามที่กระทำซึ่งทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในสังคม มีสิทธิ์ถูกดำเนินคดีและจำคุกตั้งแต่ 1 ถึง 5 ปีค่ะ หรือถูกปรับ 10 ถึง 20 ล้านกีบค่ะ แม้ว่าเจตนาของประชาชนเหล่านี้เป็นเรื่องดี คืออยากให้มีการซ่อมแซมถนนในเมืองหลวงดีขึ้น แต่ในมุมมองของรัฐอาจถูกตีความว่าเป็นการสร้างกระแสหรือบั่นทอนความเชื่อมั่นในภาครัฐ น่าเศร้าค่ะ เพราะในประเทศที่เสรีภาพในการแสดงออกยังคงถูกจำกัดแบบนี้ การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เล็กๆ ก็อาจกลายเป็นคดีที่เทียบเท่าการก่ออาชญาได้นะคะ คำถามคือ แล้วคนลาวเหล่านี้ควรทำอย่างไรดีคะ จะปล่อยให้ถนนพังพินาศต่อไป หรือจะเสี่ยงทำผิดกฎหมายเพื่อให้สังคมรับรู้ถึงปัญหานี้ มันคือความอึดอัดที่เกิดจากความเงียบของรัฐ และความอดทนที่หมดลงของประชาชนค่ะ ในยุคที่ประเทศต่างๆ ใช้เทคโนโลยีซ่อมถนนอัตโนมัติ แต่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาว เรายังเห็นประชาชนต้องใช้สวิง ช้อนปลาในน้ำที่เป็นหลุมบ่อกลางถนนอยู่เลยค่ะ และเมื่อประชาชนออกมาทำอะไรบางอย่าง สิ่งที่พวกเขาได้รับอาจไม่ใช่คำขอบคุณ แต่กลับเป็นโทษจำคุกถึง 5 ปีค่ะ ทั้งหมดนี้คือคำถามใหญ่ที่สังคมลาวอาจต้องทบทวนให้ลึกกว่าเดิมนะคะ ว่าการเรียกร้องให้ชีวิตการเป็นอยู่สะดวกสบาย สุดท้ายกลายเป็นกฎหมายอาญาเทียบเท่าการก่ออาญาแบบนี้มันดูเป็นกฎหมายที่ตลกสิ้นดีก็ว่าได้ค่ะ และถ้าย้อนกลับไปเมื่อเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้ว เป็นกรณีของเน็ตไอดอลลาวคนหนึ่งที่ใช้ชื่อเพจว่าดีเจฝาหม้อค่ะ ดีเจฝาหม้อคนนี้นะคะ เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่ชอบทำคอนเทนต์ลงโซเชียล โดยเฉพาะคลิปตัดต่อรูปภาพแบบขำขัน ประชดประชัน และใช้เทคโนโลยีอย่าง AI มาช่วยในการสร้างภาพเกี่ยวกับสภาพถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วเอาจระเข้ไปเติมแต่งใส่บนถนนเส้นดังกล่าวทำให้มีการแชร์รูปภาพนั้นเป็นจำนวนมาก แต่แล้วเหตุการณ์หนึ่งก็ทำให้ชื่อของดีเจฝาหม้อกลายเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางเลยนะคะ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อดีเจฝาหม้อได้โพสต์วิดีโอที่ตัดต่อภาพถนนเส้นทางหนึ่ง ซึ่งในคลิปนั้นเขาได้ทำให้ถนนจากดูแย่มากๆ กลายเป็นถนนที่สวยงาม ภายในพริบตา หรือบางครั้งก็ตัดต่อภาพทั้งหลุม ทั้งบ่อ ทั้งโคลน ทั้งน้ำขัง เรียกได้ว่าเป็นถนนที่ดูแย่อยู่แล้ว แต่ตัดเอาภาพจระเข้ไปใส่ในหลุมบ่อบนถนนนั้นเข้าไป แน่นอนว่าเจตนาของเขาน่าจะเป็นการล้อเลียน หรือแค่คึกคะนองก็ไม่อาจทราบได้ แต่มันก็สะท้อนถึงความล้มเหลวของการดูแลถนนหนทางในพื้นที่นั้นโดยเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะคะ ทางภาครัฐท้องถิ่นไม่เห็นว่ามันจะเป็นเรื่องขำตรงไหน นอกจากมันสะท้อนถึงการบริหารของตนเองค่ะ และกลับมองว่าสิ่งที่ดีเจฝาหม้อทำเป็นการเย้ยหยันล้อเลียนการทำงานของรัฐ เป็นการบั่นทอนความน่าเชื่อถือของเจ้าหน้าที่ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากในมุมมองของพวกเขานะคะ หลังจากที่ภาพนั้นถูกเผยแพร่ออกไปไม่นาน เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าจับกุมตัวดีเจฝาหม้อทันทีค่ะ และมีการประกาศจากทางการว่าจะไม่ให้ประกันตัว ซึ่งแน่นอนค่ะ เรื่องนี้กลายเป็นข่าวร้อนในสังคมออนไลน์ของลาว คนจำนวนมากเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ ทั้งฝ่ายที่เห็นว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุ และฝ่ายที่มองว่าดีเจฝาหม้อควรระมัดระวังมากขึ้น กระแสในโลกออนไลน์แรงขึ้นเรื่อยๆ นะคะ จนสุดท้ายเจ้าหน้าที่จึงเปลี่ยนใจ โดยลดโทษลงเหลือแค่การตักเตือน และก็ปล่อยตัวดีเจฝาหม้อในที่สุดค่ะ ภายหลังการปล่อยตัวดีเจผาหม้อก็ออกมาโพสต์คลิปกล่าวขอโทษเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ในลักษณะที่ว่าเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายและรู้เท่าไม่ถึงการณ์ เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าแค่ไปล้อเล่นหรือล้อเลียนกับสภาพถนนบ้านเมือง ก็สามารถทำให้ผิดกฎหมายอาญาเทียบเท่าการก่ออาชญาติดคุก 1-5 ปีได้เลยนะคะ จากเหตุการณ์นี้นะคะ มันสะท้อนให้เห็นหลายประเด็นเลยค่ะ อย่างแรกก็คือดีเจฝาหม้อเองอาจไม่ได้มีเจตนาเลวร้ายอะไร แค่เป็นวัยรุ่นที่อยากสร้างคอนเทนต์ให้คนดู แล้วก็สนุกกับการใช้ AI ตัดต่อ แต่ในอีกมุมหนึ่ง การทำแบบนี้โดยไม่ระวัง โดยเฉพาะกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล มันก็เสี่ยงต่อการถูกมองว่าเป็นการล้อเลียนหรือบ่อนทำลายความน่าเชื่อถือของหน่วยงานรัฐนะคะ และสิ่งที่น่าคิดที่สุดก็คือ หากวันนั้นไม่มีเสียงของประชาชนในโลกออนไลน์ หากไม่มีใครลุกขึ้นมาปกป้อง หรือแสดงความไม่เห็นด้วย ดีเจฝาหม้ออาจจะถูกดำเนินคดีอย่างจริงจัง และโทษที่เขาอาจได้รับก็อาจจะไม่ต่ำกว่า 5 ปีเลยทีเดียวค่ะ เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นว่าเสรีภาพในการแสดงออกในบางประเทศนั้นยังมีข้อจำกัด และผู้คนต้องเดินอยู่บนเส้นด้ายบางๆ จะพูด จะโพสต์ จะสร้างอะไรออกมา ต้องคิดให้รอบคอบเสมอค่ะ และสำหรับวิดีโอคลิปที่ชาวลาวกลุ่มนั้นเอาสวิงไปช้อนปลากลางถนนที่มีสภาพรุกรังแบบนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงหรือท้าทายต่อเจ้าหน้าที่เอามากๆ เลยค่ะ และไม่อาจคาดเดาได้ว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่รับผิดชอบท้องที่นั้นๆ จะคุ้มดีคุ้มร้าย เพราะกฎหมายลาวมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ ต่อให้หนักก็กลายเป็นเบาได้ ต่อให้เบาแค่ไหนก็กลายเป็นหนักได้เช่นกัน เรียกได้ว่าคาดเดาได้ยากจริงๆ ค่ะ ดังนั้นคนลาวกลุ่มดังกล่าวจะมีชะตาเป็นอย่างไร ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันนักสืบออนไลน์ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
นั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าถ้าเบิ่งกันต่อไปว่า คนที่ออกมาสอนปลาเนี่ยสิรอดหรือสิร่วง พี่น้อง ก็สิถ้าฟังข่าวว่า โอ้ ข้าพเจ้าฮู้เท่าบ่ถึงการณ์ ขออภัยขอโทษ อิหยังก็ว่ากันไป อ่านสคริปต์เนาะ เห็นสเต็ปเดิมเลย บ่ว่าสิเป็นครู บ่ว่าสิเป็นคนขับรถที่เอาวิดีโอไปถ่ายคลิปเนาะ บ่ว่าสิเป็นดีเจฝาหม้อ หรืออิหยังก็แล้วแต่เนาะ ออกมาอ่านข้าพเจ้าฮู้เท่าบ่ถึงการณ์ สเต็ปเดิมๆ เก่าๆ โอเคเนาะ ถ้าฟังเบิ่งไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณขอบใจ ขอบคุณขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติมาติดตามฟังรับชม หรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป EP ต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สบายดี บาย